สวัสดีครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับช่อง SukSomJai Channel นะครับคลิปนี้จะพามามาราธอนเล่น Shopee Candy เกมนะครับห้าด่านตั้งแต่ด่านหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดยาวไปจนถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้าเลยนะครับจะผ่านไปได้ไหมเอาใจช่วยกันด้วยนะครับด่านหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบบล็อกใสกับสิบบล็อกทึบให้มายี่สิบ move จัดมา มองหา item พิเศษก่อนนะครับทำลาย candy ที่ติดกับบล็อกทึบก่อนแล้วแล้วก็ candy ที่มีไม้กั้นก่อนด้วยนะครับ เพิ่มการไหลเวียนของ candy ดูเหมือนยากนะครับด่านนี้ แต่เราจะไปคิดว่ามันยากกงจักรหลักสีมาแล้วนะครับปลาน้อยก็มา จัดไปสิครับรออะไร อือหือ
เหลือเชื่อ
จรวดก็มา
ดีงาม
จรวดก็มาปลาน้อยก็มาโอ้โหบันเทิงปฐมบันเทิงศิลป์กันไปเลยนะครับจรวดก็มา
เลิศอ่ะ
ไอเทมเยอะจัดอะใช้ไม่ถูก จัดไป
สุดๆไปเลยอ่ะ
เหลือแค่สองบล็อกใส่นะครับเอาระเบิดไปกินซะอือหือยังเหลืออีกหนึ่งอยู่ตรงไหนวะมองไม่เห็นไหนวะอ๋ออยู่มุมล่างสุดขวามือนะครับเอาจรวดไปกินซะอือหือเรียบร้อยไปแล้วนะครับด่านหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดเห็นรูปร่างหน้าตาด่านมาคิดว่าจะยากนะครับแต่จริงๆก็ยากอยู่นะวางแผนให้ดีๆครับทำตามสเต็ป
สุดๆไปเลย
มองหาไอเทมพิเศษก่อนนะครับแล้วก็มองมองหาการทำลายอ่าบล็อกทึบหรือว่า candy ที่มีไม้กั้นก่อนนะครับ
ดีงาม
แล้วก็ใช้ไอเทมพิเศษให้คุ้มค่าที่สุด
ดีงาม
จัดไปมาครับด่านที่หนึ่งร้อยสี่สิบสองกันต่อไปด่านนี้ยี่สิบสองบล็อกใสกับสิบแปดบล็อกทึบนะครับให้มายี่สิบห้า move สูตรเดิมครับจัดไปดูซิจะยากได้แค่ไหน ดูความเหมาะสมนะครับว่าอันไหนควรทำงานก่อน ทำลาย candy ที่มีไม้กั้นนะครับ ทำลาย candy ที่ติดกับบล็อกทึบ มองหาไอเทมพิเศษนะครับ ปลาน้อยมา อือหือ
สุดๆไปเลยอะ
ระเบิดมา อือหือ
ดีงาม
กงจักรหลากสีมา
เลิศอะ
ชอบจริงเลยครับไอเทมนี้กงจักรหลากสีเนี้ย เอา เอา เอาระเบิดแบบมีกับกงจักรหลากสีดีกว่านะ จัดไป จัดไป วางระเบิดรอบเมืองนะครับ จัดไป อือหือ
สุดๆไปเลยอะ
ยังนะครับ ยังไม่ผ่าน เหลือสิบสามมูฟนะครับ มีเวลาอีกเยอะ วางแผนก่อนนะครับ
ดีงาม
หาอะไรมาผสมพันธุ์กับกงจักรหลากสีของเราดี เดี๋ยวค่อยคิด อือหือ
ดีงาม
เก็บคะแนนไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ได้สามดาว เหลือสี่บล็อกใสจัดไปสองก่อน
ดีงาม
เหลืออีกสาม เหลืออีกแค่หนึ่งนะครับ
ยอด
แต่ยังไม่อยากผ่านเลยครับ อือหือ หากงจักรหลากสีสักตัวหนึ่งจะได้ไหม ไหลมาสีชมพูไหลมา สีชมพูก็ไม่มา อือหือใช้ระเบิดไปก่อนครับ เก็บ เก็บแต้ม โอ้ย เหลือแค่สี่มูฟเองนะครับ เรายังติดอีกหนึ่งตัว
สุดยอด
มาแล้ว ผ่านไปซะ เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ
สุดยอด
มาครับต่อกันไปยาวๆกระดานหนึ่งร้อยสี่สิบสามนะครับอยู่ไหนวะอยู่นี่ จัดมาด่านนี้สามลูกกลิ้งสีน้ำตาลกับสี่สิบสองสีน้ำเงินนะครับที่ต้องเก็บให้ได้ กับยี่สิบสองมูฟที่ให้มา วิเคราะห์ด่านก่อนนะครับด่านนี้มี แยกมาด้วยนะครับทางด้านซ้ายมือสาม สามแถวนี้นะครับ ทำลายแคนดี้ที่มีไม้กั้นก่อน ด่านนี้ต้องใช้ไอเทมพิเศษเลยนะครับ จะรวดไง
ดีงาม
อือหือ
ดีงาม
จัดไปอีกหนึ่งครับ ต้องใช้จรวดเยอะเลยนะครับด่านนี้ จัดไปอีกหนึ่งนะครับฝั่งนี้
ดีงาม
จัดไป
เลิศอะ
กงจักรราศีต้องล่วงให้ได้นะครับ
เลิศอะ
หาทางเอาจรวดมามิกกับ ระเบิดนะครับผม ทำไม่ได้ เหลืออีกสอง เหลืออีกสองกงจักรเอ้ยเหลืออีกสองไอ้นี่เขาเรียกอะไรนะ สองกงจักรสีน้ำตาลนะครับ ระเบิดมา
เลิศอะ
อย่าระเบิดมาไว้ข้างล่างครับ ใจเย็นๆจัดไปสิครับ อือหือเรียบร้อย ไปแล้วนะครับ ยากอยู่นะครับด้านนี้ ต้องพยายามเก็บจรวดแนวนอนให้ได้นะครับแล้วก็ตัด ยิงไปที่ แคนดี้ที่มีไม้กั้นนะครับ มาครับยาวไปด่านหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ด่านนี้ยี่สิบเก้า บล็อกใสกับห้าสิบห้าสีน้ำเงินนะครับให้มา ให้มายี่สิบสองมูฟ
เลิศอะ
จัดเลยไม่ต้องพูดกันเยอะ จัดเลย จัดเลย
ดีงาม
ทำลาย candy ที่มีไม้กั้น จะรวดมา
ดีงาม
ปลดปล่อยอสูรนะครับ อสูรระเบิด
เลิศอ่ะ สุดยอด สุดยอด
เก็บแถวบนก่อนนะครับ
เลิศอ่ะ
อือหือ
สุดๆไปเลยอ่ะ เลิศอ่ะ
ปลดปล่อยอสูร
ดีงาม
เหลือห้ามุ้งนะครับ เก็บไอเทมปลามากันเหนียวไว้ก่อน
ดีงาม
เราจะปิดงานด้วยการเลี้ยงปลาปล่อยปลาลงบ่อนะครับ
เหลือเชื่อ
อือหือ เรียบร้อยด้านนี้
สุดๆไปเลยอ่ะ
เวลามีไอเทมพิเศษเราก็พยายามใจเย็นๆนะครับ
เลิศอ่ะ
<coughs> ถ้ารอผสมพันธุ์กันได้นี่ก็สนุกสนานกันเลยนะครับผม ด่านอะไรแล้ววะ ด่านหนึ่งร้อยสี่สิบห้านะครับ ต่อไป ด่านสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ เอาใจช่วยกันด้วย ด่านนี้ สิบแปด บล็อกใสนะครับ กับ ยี่สิบสอง บล็อกทึบให้มา ยี่สิบ มูฟ ทำลาย candy ที่มีไม้กั้นก่อนนะครับ มองหาไอเทมพิเศษกงจักรหลากสีตรงมา อือหือ ไม้กั้นสองตัว เอาหรือมันจะเอาไอเทมปลามา mix กับกงจักรหลากสี ลืมจริงนะครับวันนี้
เลิศอ่ะ
หวังว่ามันจะยังไม่กินกงจักรหลักสีแล้วนะครับ
เลิศอ่ะ
อืมมันจะกินเราแน่ๆ เอาระเบิดมาเลย เดี๋ยวรู้ อือหือจะจะกินพี่ใช่ไหมน้อง
ดีงาม
อืม ไว้ใจไม่ได้
สุดยอด
กงจักรหลักสีมา กงจักรหลักสีนี่มาทีไรมันทุกทีนะครับ
ดีงาม
เดี๋ยวก่อนต้องหา หาอะไรมาผสมพันธุ์ก่อนนะครับ โอ้เหลือสี่มูฟเอง จะไม่ทันเอาแล้วนะ เล่นไม่ได้แล้วครับ อือหือ
สุดยอด
ดูสิว่า จะมาผสมกับไอเทมปลาได้ทันไหม
เลิศอ่ะ เลิศอ่ะ
อือไม่ทัน งั้นก็เอาจะรวดไปจัดการมันเลยครับ อือหือ
ดีงาม ดีงาม
สนุกไปเลยนะครับด่านนี้ได้แค่ดาวเดียว ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ มาเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ด่าน หนึ่งร้อยสี่สิบหกถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ